ดร.พิจิตรครับตอนเข้ามาบริหารงานเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร อะไรคือสิ่งที่หนักใจที่รับไม้ต่อมาจากอาจารย์กฤษฎา
อาจารย์กฤษฎาทำงานโปรเจกต์ขนาดใหญ่นี่ไว้เยอะ โรงบำบัดน้ำเสียนะครับ โครงการขนาดใหญ่หลายอย่างระบบขนส่งมวลชน เพราะฉะนั้นในส่วนที่ผมทำเนี่ยผมไม่หนักใจเพราะว่าเพียงแต่มาสานต่อ อย่างเรื่องรถไฟฟ้า BTS เนี่ยครับอาจารย์กฤษฎาต่อสู้มามากในช่วงที่จะขอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติ ถึงตอนผมก็คือทำหน้าที่สร้างอย่างเดียว ไม่มีอะไรที่หนักใจ หรือเรื่องโรงบำบัดน้ำเสียถึงแม้จะมีปัญหาอยู่บ้างคือผู้รับเหมาทิ้งงานไป นะครับแต่ว่า ก็อาจารย์กฤษฎาเป็นผู้ที่เริ่มเอาไว้หลายโครงการ นะครับแล้วก็เป็นรากฐานจนถึงทุกวันนี้ ว่าหน้าที่ของผมก็คือทำต่อให้จบเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่รับงานมาช่วงนั้นไม่มีอะไรหนักใจเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
ทั้งที่อาจารย์กฤษฎาทำไว้ดีมากๆจนกระทั่งโอ้โหเราไปทำต่อเรากลัวคนอื่นจะด่าว่าเราทำได้ไม่เหมือนหรือที่อาจารย์กฤษฎาทำไว้ไม่ได้เรื่องเลยต้องแก้ใหม่หมดเลยเนี่ยไม่มีเลยเหรอครับ
ตอนที่ผมมาใหม่ๆเนี่ยมีโครงการหลายโครงการที่เปิดขึ้น แต่เป็นงานของอาจารย์กฤษฎา ผมก็ต้องไปรบกวนท่านขอให้ท่านมาเป็น ประธานในพิธีเปิดเพราะเป็นงานของท่าน ท่านเข้าใจได้ดีกว่านะครับ จะสังเกตได้ว่า 2 3 4 เดือนแรกเนี่ยผมไปกวนอาจารย์ช่วยมา ทำพิธีเปิดงานที่อาจารย์ทำเอาไว้นี่นะครับอยู่มากทีเดียวนะ
ครับ
ในส่วนของ การที่จะมี ที่จะต้องทำต่อนี่นะครับมันอาจจะมีบางส่วนที่อาจารย์กฤษฎาไม่ได้เน้น เหมือนอย่างผมเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องจราจรเท่าที่ควร
ครับ
นะครับบางส่วนที่อาจารย์กฤษฎายังไม่ได้เน้นมากนักอย่างเช่นในเรื่องของการปลูกต้นไม้ยกตัวอย่าง ผมก็มาเน้นซะให้มากขึ้นถามว่าอาจารย์กฤษฎาไม่ปลูกต้นไม้เลยหรือไม่ปลูกครับปลูกเยอะด้วยแต่ไม่ได้เน้นเท่าที่ควร
ครับ ครับถ้างั้น
คล้ายๆกันกับที่ผมเหมือนกันไม่ได้ไปทำเรื่องจราจรเท่าที่ควร
อาจารย์กฤษฎาครับในฐานะที่นั่งดูการบริหารงานของดร.พิจิตรมาเนี่ย คิดว่าคนที่จะมารับไม้ต่อไปจากดร.พิจิตร อีก4 วันเนี่ยหลังจากนั้นอีกไม่นานก็มอบงานกัน คิดว่าคนที่มาใหม่นั้น จะมีอะไรที่คิดว่าหนักใจ ที่รับมาจากดร.พิจิตรแล้วหนักใจ ไม่ว่าจะหนักใจด้วยเหตุผลใดก็ตาม
คือผมคิดว่าท่านที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้ทำหน้าที่ผู้ว่าคนต่อไปนี่นะครับ ถ้าหากท่าน ลองไปตรวจสอบดูว่าไอ้แผนพัฒนาเมืองนะฮะที่ทำไว้สมัยที่ผมรวบรวมผู้แทนของหน่วยงานต่างๆมาเป็นกรรมการอำนวยการเนี่ยแต่ไอ้นั่นมัน4 ปีกว่ามาแล้วเนี่ยนะฮะ มาดูซิว่า มีอะไรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขนะฮะและเพื่อให้มันทันการปัญหามันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาเนี่ยนะฮะ ตกแต่งไม่มากครับ แล้วก็ถ้ายึดอันนั้นเป็นคล้ายๆกับแผนที่ของการพัฒนาเมืองเป็นเข็มทิศที่จะเดิน แล้วก็ทำงานสำคัญกว่า ทำก่อน งานสำคัญน้อยเรียงตามลำดับไปเนี่ยนะครับ
อาจารย์ไม่ยอมตอบคำถามผมว่า คนที่มาทำงานต่อจากอาจารย์พิจิตรเนี่ยอะไรที่จะหนักใจไม่ว่าจะหนักใจเพราะว่าดร.พิจิตรทำไว้ดีมากเลยพอมาทำต่อโอ้ยอาจจะเสร็จหรือ ดร.พิจิตรทำไว้โอ้ไม่ได้เรื่องเลยจะต้องมาแก้ใหม่หมดเนี่ย มีอะไรบ้างครับที่คิดว่าจะหนักใจ
ผมว่าไม่ได้เรื่องต้องแก้ใหม่หมดนี่คงจะไม่มีนะฮะแต่ว่าอาจจะหนักใจเรื่องงบประมาณบ้างนะฮะเพราะว่างบประมาณของกทมใน สภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ได้มากเท่าที่ควรจะเป็นระยะธรรมดา เพราะฉะนั้นโครงการอะไรที่เป็นสวัสดิการไว้เยอะนะฮะอาหารฟรีหรืออะไรต่างๆซึ่งเป็นของดีทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ มันจะกินเข้าไปในงบพัฒนามันพอเวลาเป็นของมาตรฐานแล้วมันก็กลายเป็นงบประจำที่ต้องใช้มันจะกินเข้าไปมากแล้วก็อาจจะ เป็นต้นเหตุให้ ต้องทำแบบรัฐบาลคือต้องมีรายจ่ายสูงกว่ารายรับซึ่งกทมไม่เคยเป็นนะฮะ
ครับ
ถ้ามันเป็นขนาดนั้นขึ้นก็จะต้องมีการกู้ยืมเงินซึ่งจะเป็นประเพณีที่ จะมีความลำบากในการชดใช้ทีหลังครับ
อันนี้เรื่องจริงฮะ เพราะว่า 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยงบประมาณที่ผมทำอยู่เนี่ยครับไม่โตเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าหากเขาเรียกว่าเป็น zero growth คือปีละ 23,000 ล้าน 24,000 ล้านตลอด เป็นอย่างเงี้ยมาโดยตลอดเลยนะครับเพราะว่าโตไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากวิกฤตการณ์ทางด้านเศรษฐกิจมีมาก
ครับ
เราไปหวังในการจะเก็บภาษีรายได้เพิ่มรายได้ให้กับเรามากไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องคอยระวังว่าการเก็บภาษีรายได้ต่างๆเนี่ยจะต้องได้เข้าเป้าแต่อย่างไรก็ตามมันมีข้อหนึ่งก็คือว่าเผอิญในช่วงผมเนี่ยครับมีเงินสะสมคงคลังเนี่ยเหลือเอาไว้ค่อนข้างที่จะมากที่สุด นะครับคือประมาณ 8,000 กว่าล้าน ที่จะส่งมอบให้ กับผู้ว่าคนใหม่ที่เขาจะใช้ก็ต้องไปขอสภานะครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างมากก็พอที่จะเป็น buffer พอที่จะเป็นกันชน
กันชนครับ
ได้บ้างเล็กน้อยแต่อย่างที่อาจารย์กฤษฎาว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของการเก็บ
ครับ
รายได้เพื่อให้ได้เท่ากับ รายจ่ายที่จะเกิดขึ้น
ในสมัยอาจารย์กฤษฎาพ้นหน้าที่อะไรคือมรดก ที่อาจารย์กฤษฎามอบขออย่างเดียวคิดว่าเป็นมรดกสำคัญที่มอบไว้ให้กับสมัยดร.พิจิตร
ถ้าสิ่งที่ผมเห็นว่าสำคัญที่สุดเนี่ยครับคือแผนพัฒนาเมืองเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะว่า เรา ทำกันมานานเนี่ยนะฮะเป็นเมืองเดียวที่ไม่มีแผนพัฒนาเมืองนะฮะแล้วก็แผนพัฒนาเมืองเนี่ยไม่ใช่ว่า จ้างผู้เชี่ยวชาญมาแล้วมันจะเป็นแผนได้เพราะว่ามีหลายหน่วยงานที่ รักษาหน้าที่บริการนะฮะ
ครับ ครับ
เขาไม่เห็นด้วยมันก็เป็นกระดาษวางบนหิ้งนะฮะจะต้องให้เขาเห็นด้วยทั้งหมดก่อนมันถึงจะเป็นผมเปรียบเทียบกทมเหมือนกับรถคันหนึ่งมีม้า15ตัวนะฮะ
ครับ
วิ่งไปแล้วแต่ละฝูงเนี่ยสังกัด กระทรวงมหาดไทยก็มีสังกัดคมนาคมก็มีสังกัดสำนักนายกก็มีเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำยังไงถึงจะเอามารวมกันแล้วก็ สารถีจะไป ยุบรวมก็ได้เขาก็ผู้ว่าทั้งนั้นผู้ว่าประปาผู้ว่าไฟฟ้าผู้ว่าการทางพิเศษผู้ว่าการเคหะนะฮะไปเอาเข้ามาเป็นรองได้ที่ไหนนะฮะ
ครับ
ก็ต้องทำยังไงที่จะให้เขามาร่วมคิดแล้วก็ผมคิดว่ากทมเนี่ยจะหมดปัญหาได้ก็ต่อเมื่อ ยอมรับว่าเราจะต้องมีแผนพัฒนา
ครับ
และแก้ไขไปตามเวลาที่เปลี่ยนไปถ้าไม่งั้น ไปข้างๆ ไม่ตายไปสู่ความสำเร็จครับ
ดร.พิจิตร
อาจารย์กฤษฎาก็ถ่อมตัวนะฮะความจริงที่ทำเอาไว้อีก2อย่างซึ่งถือเป็นงานหลักก็คือเรื่องของรถไฟฟ้า BTS แล้วก็เรื่องของระบบบำบัดน้ำเสีย นะครับผมว่า3เรื่องเนี่ยจะเป็นงานชิ้นสำคัญที่ส่งมอบให้ผมในช่วงนั้น
ถ้าอย่างนั้นอะไรคือมรดกที่ดร.พิจิตรได้กำลังส่งมอบต่อไปครับ
ผมว่าการที่ประชาชนมีส่วนร่วม <coughs> เรามีประชาคมเกิดขึ้นถึง 2,500 กว่าแห่ง
ครับ
อันนี้ต้องขออนุญาตว่ามากกว่าตอนสมัยอาจารย์กฤษฎา
ครับ
นะฮะ 2,500 กว่าแห่งมากทีเดียวครับแล้วก็ความรู้สึกของคนที่อยากมีส่วนร่วมกับกทมเนี่ย สูงขึ้นเรื่อยๆในการที่เข้ามานะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องงานหลักที่จะส่งมอบให้กับผู้ว่าคนใหม่